สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบอินเวอร์เตอร์อัตโนมัติไฟเข้า สิบสอง โวลต์ไฟออก เป็นไฟบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับไว้สำหรับในการใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟบ้านได้นั่นเองครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Switching Inverter เป็นแบบนะครับ Full Bridge Converter นะครับโดยใช้นะครับ Power MOSFET นะครับในการ drive ตัวหม้อแปลงที่อยู่ภายในตัวนะครับ Inverter ซึ่งก็จะมีในส่วนของตัวมิเตอร์ไว้สำหรับในการวัดค่าแรงดันนะฮะที่จ่ายออกมากับโหลดด้วย ในที่นี้เราจะใช้โหลดเป็นหลอดตะเกียบก่อนเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีแบตเตอรี่นะครับผมใช้ในส่วนของตัว switching ขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับจ่ายเข้านะครับแทนแบตเตอรี่นะครับสำหรับขาไฟเข้านะครับก็จะเป็นฝั่งบนของตัวกล่องอินเวอร์เตอร์ของเรานะฮะก็จะมีสีแดงเป็นบวกนะครับสีดำเป็นลบนั่นเองครับเมื่อจ่ายไฟเข้าไปนะครับตัวอินเวอร์เตอร์ภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะวงจร soft start ครับที่ทำหน้าที่ในการกำเนิดค่าความถี่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะความถี่ตรงส่วนนี้ก็จะป้อนเข้าสู่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะประกอบไปด้วยตัว power MOSFET นะครับ ในขณะที่นะครับตัว power MOSFET รับคลื่นสัญญาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับก็จะทำการขยายสัญญาณและป้อนไปยังตัวหม้อแปลงนะเพื่อ step down ขึ้นออกมาเป็นนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ จนถึง สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับจ่ายให้กับตัวโหลดนั่นเองครับสาเหตุที่ใช้ตัววงจร full bridge เนื่องจากว่าสามารถที่จะทำการขับนะครับตัวหม้อแปลงเพื่อทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าแบบไฟบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับเนื่องจากว่าใช้ MOSFET ทีละ สอง คู่นั่นเองนะครับซึ่งก็จะแปะเข้ากับตัว heat sink นะครับ heat sink ตัวนี้นะครับครึ่งหนึ่งนะครับอยู่ในตัวกล่องพลาสติกนะครับ เอ บี เอส อย่างดีครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะที่โผล่มาเพื่อไว้สำหรับในการระบายความร้อนในกรณีที่เราใช้นะครับโหลดในปริมาณมากนั่นเองครับ ส่วนตัวด้านล่างของกล่องนะครับจะมีพัดลมขนาดเล็กเพื่อทำหน้าที่ในการดูดอากาศเข้าครับ อากาศจะถูกปล่อยออกมาช่องนะครับที่อยู่ด้านบนของตัวพัดกล่องพลาสติกของเรานั่นเองครับ สาเหตุที่ใช้เป็นกล่องพลาสติกเพื่อป้องกันสนิมในกรณีที่เอาไปติดตั้งที่มีค่าความชื้นหรือค่าความเค็มสูงนั่นเองครับ ก็จะแก้ปัญหาในส่วนของตัวเรื่องสนิมได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กล่องโลหะเนี่ยถ้าเกิดเป็นสนิมแล้วบางครั้งค่าฉนวนภายในมันอาจจะเกิดทำให้เกิดไฟรั่วและทำให้เกิดอันตรายเกิดไฟดูดได้ แต่ว่าพลาสติกเนี่ยมันไม่มีออกไซด์ไม่มีสนิมฉะนั้นสามารถติดตั้งในสถานที่ที่มีความชื้นค่อนข้างสูง หรือในบริเวณที่ใกล้กับไอเกลืออย่างเช่นริมทะเลได้นั่นเองครับแต่สำหรับการโผล่ตัว heat sink ออกมาอย่างนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้สูงขึ้น สามารถที่จะใช้โหลดได้นะครับโหลดที่กินกระแสได้ยาวนานได้มากขึ้นนั่นเองครับในที่นี้ผมจะใช้หลอดตะเกียบขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะเป็นตัวนะครับ test ก่อนนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีแบตเตอรี่ผมเลยต้องใช้ในส่วนตัว switching ในการ test แทนครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับทีนี้ผมเสียบปลั๊กไฟในส่วนของตัว switching นะครับขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ไว้แล้ว จ่ายเข้ากับตัว terminal ที่อยู่ด้านบนของตัวกล่องเนื่องจากว่าผมไม่มีแบตเตอรี่นะผมเลยใช้ switching สิบสอง โวลต์ในการ test ก่อนนั่นเองครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมเปิดไฟ อ่านะครับ เมื่อเราจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเข้าสู่ตัวอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ก็จะเห็นอันดับแรกเลยครับมิเตอร์ของเราเป็นไฟเป็นแบบไฟสีเขียวครับ ก็จะเป็นนะครับวัดค่าแรงดันนะครับ ค่ากระแสสลับที่จ่ายให้กับตัวโหลด ในที่นี้โหลดก็คือหลอดตะเกียบของเราก็จะเห็นว่าหลอดตะเกียบตรงนี้ติดสว่างขึ้นมาแล้วนั่นเองฮะแล้วก็จะมีมิเตอร์วัดนะครับ แรงดันจะค่อยๆ ปรับระดับขึ้นนะครับ จาก สองร้อยสิบเก้า จนถึง สองร้อยยี่สิบ นะฮะก็ประมาณนี้ก็เป็นพลังงานแบบไฟบ้านนั่นเองครับ อาจจะมีเกิน สองร้อยยี่สิบ นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนะไว้สำหรับในการชดเชยในกรณีที่สายโหลดของเรานั้นเกิดความยาวนะก็จะมีแรงดันบางส่วนตกคร่อมสายไฟด้วยฉะนั้นนะตัวอินเวอร์เตอร์จะค่อยๆ สเกลแรงดันขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อชดเชยแรงดันที่สูญเสียไปในสายก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะที่ต่อกับตัววงจรอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ อ่านะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับตัวระบบอินเวอร์เตอร์นะครับรับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับแปลงออกมาเป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับขนาดประมาณ สามพัน วี เอ นะฮะประมาณ สามพัน วี เอ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นะครับกินกระแสไม่เกินนี้ก็สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเกินกระแสขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีระบบภายในนะครับเป็น soft start ก็จะทำหน้าที่ในการหรี่แรงดันลงนะครับเพื่อป้องกันมาให้ตัวอินเวอร์เตอร์ข้างในเกิดความเสียหายได้นั่นเอง ซึ่งก็จะมีระบบ soft start แล้วก็ตัว protection ที่อยู่ภายในด้วยนั่นเองครับ อ่านะมันก็จะเป็นแรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับจ่ายให้กับหลอดตะเกียบของเรา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จะเห็นว่าสว่างขึ้นเป็นอย่างดีนั่นเองครับ ครับนี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัว switching inverter ครับรับไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับแปลงออกมาเป็นไฟบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขนาดประมาณ สามพัน วี เอ แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ